อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าร้านรองเท้านี่พี่น้ำพอดีพี่น้ำกำลัง
พี่น้ำหน้าสด มันทรงเสร็จแล้วก็จะ
ดันทรงเสร็จก็จะแพ็คใส่กระสอบเอาไว้เพื่อให้ลูกค้าเตรียมไว้เลือกคือรองเท้าเมื่อเช้าเนี่ยมันมาแค่ประมาณสามกระสอบเองแล้วเมื่อคืนช่วงบ่ายช่วงเย็นมาอีกสองกระสอบ รองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่เลย นี่เลยก็ประมาณคืออันนี้ยังไม่ได้ดันทรงกองนี้ไม่ได้ดันทรงก็จะส่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับร้านพี่ชัชพี่น้ำรองเท้าผ้าใบมือสองพี่น้ำก็จะเก็บใส่กระสอบเพื่อ ทำการเรียงกระสอบเก็บไว้ให้ ให้ลูกค้าได้มาดูคือตอนมาลงอ่ะตอนเปิดกระสอบคลิปก่อนๆก็อาจจะเป็นการเปิดกระสอบให้ดูทีละคู่ก็เพราะว่ามันมาแล้วมีโอกาสได้ถ่ายตอนนี้ไม่ทันพอดีผมเพิ่งกลับมาก็ถ่ายคราวนี้ถ่ายดูตอนที่ว่าพอผมแกะจากกระสอบแล้วปุ๊บ ก็จะทำการเช็คตำหนิพอมีตำหนิเราก็จะแยกไว้ พอเราก็เอาที่ไม่เอ่อไม่มีตำหนิเราก็มาดันดันทรงเนี้ยคือดันทรงเนี้ยเพื่อขึ้นทรงให้หมดทุกคู่เลย อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนะ เนี่ยขึ้นทรงให้หมดทุกคู่เลยแล้วก็ใส่กระสอบเรียงไว้เพื่อลูกค้าจะมาคัดแต่ช่วงนี้จะมันจะเงียบๆนิดนึงเพราะว่า มันเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ถ้าจริงๆแล้วอ่ะยังไม่ทันได้ดันทรงแบบเนี้ย ลูกค้าก็มาแล้วแต่วันนี้มีเวลาก็จะดันรองเท้าก็จะให้ดูรูปแบบของรองเท้าก็จะเป็นเงี้ยพวกตระกูล K-Swiss หรือว่าพวกตระกูล Adidas เลย เป็นไม่ Converse ก็มี Converse หุ้มข้อตัวนี้ก็ประมาณเบอร์แปดครึ่งเบอร์สิบสองครึ่ง ก็จะมีพวก Adidas พวกอะไรนะ เยอะแยะมากมาย Converse เป็นทรงนี้ก็มี Converse เห็นไหม Converse คือเป็นแบรนด์เนมหมดเลยแต่เป็นออกว่าเป็น แบรนด์เนมก็คือยี่ห้อดังที่เรารู้จักก็ประมาณว่า New Balance Reebok Fila Nike Adidas Vans
โปโลก็มี
มีโปโลก็มีเนี่ยโปโล
แคมเปอร์เอสรี
เออเออเนี่ยเดี๋ยวโปโลตัวนี้ก็แพงตัวนี้ก็จะขายอยู่ประมาณ ในเพจก็จะสามร้อยบาทพื้นเต็มเลยนะครับผม อ่า New Balance ตัวนี้ก็แพงเวลาขายครับจับราคาไปขายตัวนี้ก็จะแพงเป็นสไตล์ผ้าใบ พื้นเต็มเห็นไหม Adidas Gazelle ตัวนี้ก็ก็ก็แพงเป็น Adidas รุ่นเก่า เห็นไหม Reebok รุ่นนี้ก็จะแพงเหมือนกันโอ้แพงๆนั้นเลยก็คือขายส่งอยู่ร้อยห้าสิบ สี่สิบคู่ขึ้นไปถ้าใครเอาร้อยคู่จะส่งอยู่ร้อยสี่สิบราคาพวกนี้ก็จะไปขายที่สองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ New Balance เหมือนกัน เห็นไหม New Balance ก็จะมีหลายรุ่นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว N เห็นไหม New Balance เนี่ยเป็นรูปตัว N อ่ะแวนตัวนี้ก็มี ของแท้หมดเลยนะเขาอ่าเป็น Adidas รุ่นนี้ก็มีเห็นไหม เห็นไหม เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่สำคัญเวลาเราคิดจะขายของนะเออแล้วก็ Stan Smith อะไรพวกนี้ก็มีจะส่งอยู่แค่ร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ ประมาณร้อยห้าสิบใครเอาร้อยคู่ก็จะเหลือร้อยสี่สิบแล้วก็ถ้าทรงสวยๆแปลกๆก็จะเป็นพวกนี้ตระกูลพวกนี้ มีหลากหลายนะ Reebok อะไรพวกนี้ก็มี ถ้าเป็นพวกนี้ก็มีนะทรงทรงพวกนี้เจอทรงสวยๆแปลกๆก็จะเป็นยี่ห้อแตกต่างออกไปไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นยี่ห้อแต่ถ้ารูปแบบมันสวยตัวนี้ก็ถึงเบอร์สี่สี่สี่ห้าเลย Fred Perry ตัวนี้ก็มีเห็นไหมที่ผมพูดนี่ยี่ห้อดังๆหลักๆนั่นเลยนะครับผมผมจะถ่ายดูตรงนี้ Gazelle อะไรพวกนี้เห็นไหม Merrell อะไร Merrell Merrell อะไรแล้วแต่คนเรียก จอกยี่ห้อนี้ตัว M เนี่ย เราต้องรู้ยี่ห้อก็ search หา Google เอา K-Swiss ตัวนี้ก็มี เห็นไหม K-Swiss เนี่ยเวลามาแล้วผมจะดันทรงถ้าใครที่มาแล้วเห็นว่ารูปแบบมันแบนๆไม่ได้ดันทรงอยู่ก็ ก็หมายความว่า ไม่มีเวลาดันทรง มันกองอยู่แต่แบบว่า ลูกค้าจะเข้าใจว่ามัน บางทีมันแบนๆมองไม่ออกมันแบนมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะหยิบให้เพื่อนๆดูเลย ทีละคู่ว่ารองเท้ามันเป็นประเภทไหนบ้างเห็นไหมถ้าเป็นพูม่า พูม่าประเภทนี้เห็นไหม สวยนะ สวยครับตัวเนี้ย ตัวนี้ประมาณเบอร์สี่เอ็ดพื้นเต็มนะไม่ต้องกลัวส่งอยู่แค่ ร้อยห้าสิบตัวนี้เป็นของโปรโปรสเปกกีฬา นะสวยนะ ถ่ายดูส่งอยู่ร้อยห้าสิบส่งสี่สิบคู่ขึ้นไปเนี่ยถ้ามันเป็นแบนไม่ได้ดันทรงมันจะมองเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยสวยผมก็จะดันทรงให้ นี่ของ Adidas ตัวนี้เป็นของ Nike นะ Nike อันนี้ยังไม่ได้ดันทรงเดี๋ยวก็จะมาดันตัวนั้นก็เดี๋ยวจะดัน ดันทรงเพื่อเตรียมให้ลูกค้า มาคัดก็จะเห็นเป็นทรงขึ้นทรงเต็มๆแบบนี้เวลาดันทรงแล้ว แต่ส่วนมากถ้าเป็นช่วงเศรษฐกิจปกติ ต้องโทรนัดล่วงหน้า แต่ถ้าไม่โทรนัดล่วงหน้าก็เป็นช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็คืออาจจะมีของเลยผมตุนของไว้เยอะเป็นพันคู่แหละ แล้วก็ลูกค้าก็จะมาเห็นตอนแบนๆอย่างนี้คือยังไม่ได้ดันทรงเพราะว่าไม่มีเวลาดันลูกค้าก็มาแล้วอะไรประมาณนี้ก็วิดีโอคอลไปเลยอะไรเงี้ย แต่จริงๆลูกค้าประจำเขาจะดูออกเราก็ไม่ต้อง คือคือลูกค้าประจำเขาไม่เน้นต้องดันทรงให้เขาดูอะไรเงี้ยแต่บางคนก็ชอบให้ดันทรงให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครมาแล้วยังไม่ได้ดันทรงแปลว่าไม่มีเวลาลูกค้ายังกองกองอยู่เลยอะไรเงี้ยบางทีเชือกตัวไหนที่มาซักแล้วมันไม่สะอาดผมก็จะเปลี่ยนเชือกให้ นะครับผม อ่ะเห็นไหมนี่ Reebok เห็นไหม อ่ะ Pony ก็มีนะนี่เป็นแบรนด์ตลาดเลยนะ Pony คือแบรนด์หลักๆอยู่แล้วที่ผมขายตัว Fila ทรงนี้ก็มี Fila กีฬาสีดำสีพื้น กีฬาสีดำสีพื้นเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นแบบคนมีอายุหรือว่าคนที่ชอบออกกำลังกายที่ไม่ชอบสีฉูดฉาดก็จะเลือกประเภทนี้ไปขาย ซื้อใส่ประมาณนี้ Stan Smith ก็มี Stan Smith เบอร์สี่สิบเอ็ด พื้น Stan Smith ก็จะเต็มนะใครอยากได้ตัดต่อพื้นก็บอกผมผมก็มีตัดต่อพื้นให้ บางคนถามชอบถามว่า <laughs> หยอกๆนะก็คือว่า พื้นตัดต่อไหมก็บอกมีมีตัดต่อก็มีใครอยากได้ตัวนี้เป็น Skechers แต่สีสีเทา มีนะใครอยากมาหา Skechers สี่สิบคู่ไปหาร้านอื่นนะผมไม่มีผมมีคู่เดียวคู่เดียวแบบเดียว อันไนกี้กีฬาประมาณนี้ นี่ให้ดูเลย ตัวนี้ก็จะเป็น K-Swiss นะ เช้านี้มันมาสามกระสอบสามกระสอบมาน้อยอากาศหนาว สัก รถมันเข้ามาเช้าสามกระสอบแต่บ่ายมันก็จะมาประมาณสามกระสอบผมคัดไว้เป็นพันคู่แหละ อันนี้เป็นของ Fila เป็นใส่เที่ยวสไตล์ทรงคล้ายๆ New Balance นะ <coughs> โทษโทษก็อันนี้เป็นของ New Balance เอ่อ Fila นะครับผม ตัวนี้เป็นของ Adidas ตัวนี้เป็นของ Adidas วัยรุ่นนักศึกษาจะชอบ พอเป็นสไตล์ใส่เดินใส่เที่ยวมากกว่านะที่ตรงนี้ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยอันนี้กาเซล ใส่เดินใส่เที่ยวอ่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรก็อ่าอย่าถามถึงรุ่นผมจะพูดเป็นรวมๆแล้วกันเป็นของอะไร Adidas ว่ารุ่นนู้นรุ่นนี้เดี๋ยวกลายเป็นว่าผมผมถ่ายไปลูกค้าจะมาถามหารุ่นนู้นรุ่นนี้ไม่มี บอกตรงๆเลยให้ลูกค้าเลือกด้วยตัวเองสวยผมสวยทุกคู่จะสวยทุกใจลูกค้าเปล่าแล้วแต่ลูกค้า อันนี้เป็นของพูม่าใครที่เป็นมือใหม่ๆก็พยายามเลือกแบรนด์เนมสไตล์ที่เราเอ่อเนแบรนด์ที่เรารู้จักแล้วกันแบรนด์ที่เราคุ้นหูก็จะเป็น Nike Adidas อะไรเงี้ย Fred Perry อ่ะตัวนี้ดังนะ ตัวนี้ยี่ห้อจะขายแพงอ่ะจำยี่ห้อดีกว่าจะขายแพงกว่าพวก Nike Adidas เพราะทรงมันจะหาค่อนข้างยาก Nike Air ทรงนี้ก็ถือว่าทรงไม่เท่าไหร่ผมไม่ชอบ พวกสไตล์ใส่เที่ยวอย่างนี้จะขายง่ายกว่า อันนี้เป็นทรงกีฬาก็จะขายยากแต่ว่าได้ได้ได้แบรนด์ตลาดแล้วกัน รองเท้าการซื้อรองเท้ามันก็คล้ายๆกับไอ้ซื้อรถนั่นแหละ ถ้าจะเอาแบรนด์ตลาด ก็ต้องเป็น เอ่อรถตระกูลโตโยต้าไหลถูกอะไรเงี้ยถ้าจะเอาแบบหรูขึ้นมาหน่อยก็จะต้องเป็นตระกูล Honda แต่โตโยต้าหรูๆก็มีนะอันนี้โพนี่ ก็เหมือนการซื้อรองเท้าแหละถ้าแบรนด์ที่เรารู้จักก็จะประมาณนี้แต่ถ้าแบรนด์ที่เป็นแพงขึ้นไป นอกเหนือจากนั้นเป็นไอ้นี่หน่อยก็จะเป็น K-Swiss Fred Perry Hawkins เป็นหนังอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยถ้าผมออกเสียงไม่ถูกอย่าไปใส่ใจนะเอาไปพูดให้ฟังเฉยแค่รวมๆนะในความคิดผมนะใครจะคิดแตกต่างอย่างนี้ก็แล้วแต่ผมไม่ไม่ก้าวก่าย อ่ะต่อไปเป็น Adidas เห็นปะ Adidas รุ่นนี้ก็มีนะมันจะแตกต่างออกไปอ่ะรุ่นยี่ห้ออะไรเงี้ย อันนี้พักหลังผมจะถ่ายอย่างนี้ให้ดูมากกว่าที่จะ นี่อันอันอันนี้เป็นของ Reebok ให้ดูมากกว่าที่จะเปิดกระสอบเดี๋ยวจะเบื่อๆกันนะครับก็เอาที่มันดันทรงแล้วมั่งมาถ่ายมั่งอะไรเงี้ย รองเท้ามันไม่เหลือหรอกครับถ้าสภาพเออมันมีคู่เดียวแบบเดียวเพราะฉะนั้นการคัดแล้วเหลือไม่คัดแล้วไม่มีไม่มี ลูกค้าจะจะจะเป็นคำถามที่เข้าใจผิดก็ว่ารองเท้ามันคู่เดียวแบบเดียวคุณ ก็ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะเลือกแบบไหนบางคนก็มาหนังมั่งอะไรมั่ง อย่างเดียวบางคนก็กีฬาอย่างเดียวบางคนก็ผ้าอย่างเดียวบางทีเหลือสวยๆเต็มเลยคัดขี้เหร่ไปหมดก็มี เพราะนั้นอย่าไปใส่ใจ เพราะถ้ามันมีการมาดูรองเท้าทุกร้านเลยนะ คุณไปที่ไหน คุณก็เลือกให้มันสวยถูกใจแค่นั้นพอ พอใจซื้อก็ซื้อ ก็ดูด้วยลูกตาตัวเอง ถ้าไม่ไม่ไม่ถูกใจก็ผ่านได้ เขาเขาไม่ว่ากันหรอก ทุกร้าน โอเค แต่แนะนำว่าให้ดูด้วยด้วยตัวเอง แล้วก็เลือกแบรนด์ใส่เที่ยวมากกว่ากีฬานะ ใส่เดินใส่เที่ยวมันจะดีกว่า กีฬามีก็ก็ดี กีฬามีก็จะสไตล์ K-Swiss อย่างนี้ กีฬา กีฬามันจะมีสีสัน บางคนไม่ชอบสีสันก็จะชอบสีพื้นๆนี่ Adidas Gazelle อ่ะ นี่ก็ Adidas เงิน นะครับ มันจะเยอะอะรองเท้า อ่ะตัวนี้มันจะเป็นซูเปอร์ตาซูเปอร์ตา หัวเชลอะหัวเชลคือหัว ไอดัสรุ่นหนึ่งที่หัวมันเหมือนหอยเชลล์เห็นไหม หัวมันจะเหมือนหอยเชลล์เห็นไหม อ่ะเขาก็เลยเรียกหัวเชล หัวเชลหรือว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ย Adidas Superstar พื้นต้องเต็มๆอย่างเงี้ย คู่เล็กใหญ่อย่ามาถามว่าเอออยากได้คู่นี้เบอร์ใหญ่ไปหาที่อื่นเลย แบบอยากได้รุ่นนี้เบอร์นู้นเบอร์นี้มันไม่มีหรอกมือสอง เขาไม่คัด ลูกพ่อค้าทุกคนเขาจะไม่คัดรองเท้าคู่เดียวหรือแบบเดียวให้ลูกค้าได้เลือกเขาจะเลือกรองเท้ามาให้มันเยอะๆ ให้มันเยอะๆและให้ลูกค้ามาเลือกเองมันถึงจะถูกต้องลูกค้ามาเลือกเองถ้ามีรุ่นที่คุณต้องการคุณก็หยิบไปเลยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรผ่านได้ ถ้านัดแล้วมาดูนะ แต่ถ้าขอมาดูเฉยๆห้ามนะเพราะว่าขอมาดูเฉยๆโคตรเสียเวลาเลยให้เป็นว่า ให้เป็นแบบว่าเอ่อตั้งใจมาดูจริงๆจะซื้อจริงๆแล้วเกิดไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าขอมาดูเฉยๆให้ดูตามตัวอย่างใน YouTube เอา คือคือมันมันมันทำให้นัดคนอื่นไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า แต่ถ้านัดจะซื้อแล้วมาไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าขอมาดูแค่มาดูเฉยๆอย่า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 เสียเวลาเข้ามาเพราะว่ามันเสียเวลาทั้งพ่อค้าแล้วก็ลูกค้าทุกคนด้วย มันทำให้ของมาไม่เต็มที่แล้วก็บอกไม่ถูกอ่ะ ไม่เป็นไรอย่าไปใส่ใจเอามาดูรองเท้ากันต่ออันนี้เป็นแวน อันนี้เป็นแวน นี่แวนมือสองก็จะต้องนี่ ป้ายเป้ยจางๆนิดนึงมันให้ มันให้คุณค่า ฮะ ฝนตก อ๋อ อันนี้เป็นนิวาระอันนี้เป็นนิวาระนี่มี อันนี้ถ่ายดูนะอ่ะแล้วก็ผมก็จะมีด้วยพูม่ารุ่นพวกนี้ก็มีด้วย
ยังไม่ใส่ของรองเท้า
ก็โอเคละอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพูม่าอีกคู่หนึ่งเห็นไหม อ่ะทรงพวกนี้ก็มีนะ นี่ให้ดูให้ดู ทรงพวกนี้ก็มีเนี่ย อันนี้เป็นรีบอก ออกแนวสไตล์ใครใส่สไตล์พวกนี้ หุ้มข้ออะไรได้ชอบเป็นแบบนี้ก็มี นี่เบอร์ใหญ่นะ พูม่ารุ่นนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลอคอกตัวนี้เขาเรียกไดนามาร์ทป่าวะ ไดนามาร์ท ที่จำรุ่นไม่ได้มันเยอะเกินไม่ได้ไปจำรุ่นผมไม่เคยจำรุ่นผมจำรูปแบบของรองเท้าที่ผมคัดทุกคู่ส่งร้อยห้าสิบนะ สี่สิบคู่ขึ้นไปถ้าร้อยคู่ขึ้นไปจะคิดแค่ร้อยสี่สิบ มีแถมให้ต่างหากด้วยสี่ห้าคู่ อันนี้รีบอก แถมให้หยิบเองนะผมหยิบเลือกให้นะแม่เพราะลูกค้า ไม่ใช่ไม่ใช่ จากร้อยคู่ก็จะแถมให้ประมาณห้าคู่หกคู่ ไนกี้ตัวนี้ก็มี เนี่ยเนี่ยนะไนกี้สีสีอย่างเงี้ยใครอยากมาถามนะว่าอยากได้สีแบบนี้อย่างเดียว <laughs> ผมหาไม่ค่อยได้เป็นหนังสไตล์อย่างงี้ก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ ตัวนี้ของอะไรวะเนี่ย จำไม่ได้นะ แต่เป็นตัวล็อกเนี่ยยี่ห้อมันจะอยู่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูนี่ นิ่งๆเลยนะ เป็นตัวล็อกเงี้ยแก๊กแก๊ก นะถ้าจะคลายถ้าเป็นตัวนี้เราก็ดึงมาปึ๊กสลิงมันจะคลาย ปึ๊บแล้วเรากดเข้าไป ตึ๊กแล้วก็หมุนแก๊กมันจะดึงสลิงพวกนี้เป็นเส้นสลิง สลิงเคลือบสลิงเคลือบ ตัวนี้ก็มีนะครับพูม่าเห็นไหมนี่ผมให้ดูรายละเอียดเลย อันนี้เป็นโพนี่เห็นไหม โพนี่ทรงนี้ก็มีโทรงนี้โพนี่สกุลพวกนี้แพงนะ พื้นเต็มเลยเห็นไหม New Balance มีเห็นไหม Asics รุ่นนี้ก็มี Asics Asics เราก็มีหลากหลายเรามีหลากหลายยี่ห้อตัวนี้จะเป็นของ อ่ายี่ห้อนี้เลยออกเสียงกันเอาเองแล้วกันบางทีผมออกเสียงเดี๋ยวเพี้ยน วิสโตวิสโลหรืออะไรสักอย่าง ไม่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 ชินยี่ห้อแต่ว่ารูปทรงสวยคัดมาบ่อยมากแล้วลูกค้าก็ตัดไปบ่อยมากจะออกแนวกีฬาสไตล์แบบ อย่างนี้เลยทรงนี้ K-Swiss นะครับก็มี K-Swiss เห็นไหมที่ผมหยิบมาจะเป็นยี่ห้อแบรนด์หลักๆล้วนๆ K-Swiss คือตัวนี้นะนี่คือตัง K-Swiss New Balance มี New Balance Fila ทรงกีฬามี Fila ทรงกีฬา Pepper มีนะครับ Pepper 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 Plants จะออกเสียงอะไรก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าไปออกเสียงเอาเองไม่ต้องใส่ใจผม ตัวนี้ก็เป็น New Balance กัน ตัวนี้ไม่ได้ดันทรงไงเดี๋ยวค่อยดัน ยังไม่มีเวลาดัน อ่าแล้วยี่ห้อยี่ห้อนี้ก็ดียี่ห้อนี้จะทำรองเท้าสวยแต่ยี่ห้อจะเป็นรองพวกไนกี้พวกอะไร ที่เราคุ้นหูกันแต่จริงๆทรงนี้คือขายง่ายมาก เห็นไหมให้อารมณ์ความรู้สึกว่า แม่งสึกว่ามันเป็นรองเท้ามือสอง ให้อารมณ์ว่าเฮ้ยมึงสึกจริงเว้ยอะไรเงี้ย โอเค แค่นี้แหละ พี่น้ำ
ค่ะ
อ่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะ ใครสนใจ
อ่ะยืนอ่ะอ่ะ
<laughs> สนใจก็โทรสอบถามเบอร์ตรงได้เลยนะ เรารับรับโทรศัพท์รวดเร็วแล้วก็ตอบไวด้วยค่ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรพี่ชัชศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งสามแปดหกแปดอย่าซูมมากหน้าสด <laughs> ซูมเบอร์โทรพี่น้ำก็ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่แปดเก้าเก้า โทรได้ตลอดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งสามแปดหกแปด ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่แปดเก้าเก้า เบอร์โทรนะครับสองเบอร์โทรมาได้เลยหรือไลน์ทักมา คุยกันได้เนี่ยเราก็จะแพ็คไว้อย่างเงี้ยพี่นายก็จะแพ็คไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าเก็บเก็บไว้จริงๆมันก็จะล้นตรงนี้แหละตุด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 เต็มไปหมดแต่ว่าถ้าเห็นว่ามัน มีน้อยๆแปลว่าขายดี <laughs> ขายดีขายได้เรื่อยๆช่วงนี้จะไม่ตุ่มตามเหมือนช่วง ก่อนโควิดก่อนโควิดโอ้โหต้อง นัดกันเจ้าละสองเอ่อสมมติโทรมาวันนี้อีกสองวันแค่เข้ามาดูอะไรเงี้ยได้ เสาร์อาทิตย์จะปิดนะครับเปิดจันทร์ถึงศุกร์ ลูกค้าต่างจังหวัดนะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะจำไว้อย่างนะ ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ย คุณเลือกด้วยตัวเองทีละคู่เหมือนกันทางวิดีโอคอลทางไลน์นะครับอย่างโง่นะ ห้ามโง่เด็ดขาดว่าสั่งเจ้าไหนแล้วเขาไม่มีการให้เราเลือกทางวิดีโอทางไลน์ไม่ต้องไปสั่งเพราะว่าการเหมารองเท้ามาเจ๊งทุกรายอย่าเหมารองเท้ามาขายให้เลือกด้วยตัวเองทีละคู่ อย่างน้อยยังได้เลือกตัวเองทีละคู่ถึงขายไม่ได้ยังมีความภูมิใจว่าได้เลือกได้นะครับทุกเจ้าครับนี่ให้เลือก ด้วยวิดีโอคอลทางไลน์ถึงคุณจะอยู่ต่างจังหวัดเจ้าไหนไม่ยอมวิดีโอคอลให้คุณไม่ต้องซื้อนะผมแนะนำให้ นี่ไม่ได้แนะนำให้มาซื้อของผมเดียวนะทุกผมให้คุณทำทุกเจ้า แล้วผมคุณเลือกด้วยตัวเองเหมือนกันทางวิดีโอคอลทางไลน์นะครับผมแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว เราจะเก็บไปเรื่อยๆดันทรงไปเรื่อยๆ โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับสนใจโทรมาได้เลยนะเบอร์พี่ชัชพี่น้ำร้านรองเท้าผ้าใบมือสองพี่ชัชพี่น้ำหรือร้านรองเท้าผ้าใบ ร้านรองเท้าในใบพาณิชย์ก็จะชื่อร้านรองเท้าผ้าใบพสิษฐ์รองเท้ามือสองใช่ไหมอืมโอเคขอบคุณครับ